ส่วนที่ปทุมธานีช่วยกันดูหน่อยแล้วก็เฝ้าระวังด้วยกระบะคันนี้ขับไปที่ไหนเห็นอะไรเป็นขโมยหมดคุณผู้ชมฮะเอาลองดูจากกล้องวงจรปิดจุดแรกไปขโมยยางรถยนต์มาแล้วเห็นไหมฮะ คือขับมาปุ๊บมีคนลงจากรถ นี่ ยกยางเส้นของเขา ขึ้นรถหน้าตาเฉยเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับ อันนี้เนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ย เห็นบอกว่าเป็นจุดที่เป็นเส้นทางมุ่งหน้าสะพานปทุมธานีสอง เจ้าของร้านชื่อคุณสมภพบอกว่าคืออาศัยจังหวะอะไรไม่รู้แหละอาจจะเป็นชุลมุนวุ่นวายซ่อมรถอีกคันหนึ่งอยู่ แล้วแบกยางเขาขึ้นไปสิบกว่าเส้น ปรากฏว่าหลังจากที่โพสต์รูปนี้ออกไปคุณผู้ชมครับ มีคนมาตอบคอมเมนต์ใน Facebook ของเจ้าของร้านพร้อมกับภาพนี้ฮะ เป็นวงจรปิดอีกจุดหนึ่งนี่คันเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะวันเดียวกันด้วยค่ะ
ดูสิฮะคุณผู้ชมคันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นี่คล้ายกันมากแล้วดูดิแต่งตัวเหมือนกันเลยตูน
แล้วที่พีคกว่าคือสิ่งที่ขโมยค่ะ
คุณผู้ชมดูฮะดูจากภาพมองไปมองมาก่อนอ่าอ่าไม่มีคน นี่ ดูเหล็กรางตะแกรงที่เอาไว้วางหน้าบ้านเอาไว้ให้รถขึ้นฟุตบาทได้
ตะแกรงอ่ะ ก็ยังเอา
เอาหมด นี่นะฮะตำรวจยังจับไม่ได้นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าดูเอาไว้ผ่านไปที่ไหนเนี่ยแถวปทุมธานี รถกระบะลักษณะแบบนี้วงจรปิดก็ไม่เห็นเลขทะเบียนนะ
เนาะ
เออ ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแจ้งความไว้แล้วนะฮะพัก
ค่ะ